สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันในคลิปรอดเลยเทาอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น cushion ที่ถูกขอเข้ามานานมากๆแล้วนะคะ ก็เป็น cushion ของ Sivanna รุ่นนี้นะคะ อันนี้ซื้อมา 260 บาทนะคะ ก็เป็น cushion ที่ราคาไม่แพงนะ คิดไว้ก่อนแล้วว่าไม่น่าจะรอด มันมีอยู่ 2 สีนะคะลิกซื้อสีเข้มมาเลยเนี่ยเป็นเบอร์ 20 นี่สีเข้มของเขานะคะ เข้มของเขาแต่ว่าไม่ได้เข้มของเรานะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ เปิด อ๋อเขามี refill ให้ด้วยนะคะ นี่ มี refill ด้วย เหมือนของออตโบเลยอะ่ะ คือ feel นี่คือแบบเขาทำโรงงานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย คือแบบมันคล้ายๆกันเลยลักษณะนะ ลักษณะแบบรูปร่างกล่องก็คล้ายๆกันนะ อันนี้เป็น refill นะคะ เดี๋ยวมาดู refill ก่อน เป็น refill สีอย่างเงี้ย นี่ เราลุ้นสีดีกว่า รู้สึกได้เลยว่าสีอ่อนอะเปิดฝามานี่คือกลิ่นน้ำหอมแรงมากนะคะ ก็คิดว่าถ้าเกิดใครแพ้น้ำหอม ใช้ตัวนี้อาจจะแบบ ต้องระวังนิดนึงนะ ตลับก็จะเป็นตลับสีทองแบบนี้นะคะ ลองไว้พร้อมกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง ก็ข้างในจะมีพับให้นะ ก็เป็นพับแบบทั่วไปอะเหมือน cushion ทั่วๆไปเลย แล้วคือแบบ พับมันดูแบบ ไม่ค่อยยืดหยุ่นเลยอะนี่นะคะ มันก็จะเป็นสีอย่างนี้ นี่นะคะ แตะมาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่าสีมันสว่างมากเลย ติน คืออันนี้คือสีเข้มของเขาแล้วนะคะ สีเข้มของเขาก็คือยังอ่อนสำหรับเรามาก เนื้อก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายเลยอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า กลิ่นน้ำหอมมันแรงจริงๆอะคือเปิดมาแล้วแบบโห ทำไมใส่น้ำหอมเยอะจัง เนี่ย นี่ แตะมานิดหนึ่ง นี่นะคะ ก็ค่อยๆตบไป เพิ่งจะบอกว่าพับเขาแบบ รู้สึกว่าพับไม่ค่อยโอเคเลยอะเวลาใช้มันยังไงไม่รู้อะ คนละโทนเลย แต่ว่าลิกรู้สึกว่า cushion ของ Sivanna ทำสีได้แบบดูโทนเหลืองมากกว่าของออตโบออตโบนี่คือแบบมันยังติดแบบเทาๆอ่ะ แต่อันนี้คือยังดูมีความเหลืองอยู่บ้างนะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะว่า สีมันไม่เข้ากับผิวลิกเลยนะคะ คือมันสว่างกับผิวแบบหลายเฉดมากๆนะ การปกปิดของเขาเนี่ย ปกปิดน้อยมากนะ เนี่ยยังเห็นรอยดำอยู่เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาผิวหน้าแบบว่าเป็นสิวเป็นรอยดำอะไรอย่างเงี้ย cushion นี้ก็เอาไม่อยู่นะคะ คือมันเนื้อค่อนข้างบางเลยนะ คือเนื้อแบบว่าก็เกลี่ยง่ายประมาณนึงแหละ แต่ว่าการปกปิดนี่คือแบบปกปิดน้อยมากนะคะ วันนี้ใช้คอนซีลเลอร์ของ NYX นะคะ สี CW7 แล้วก็ CW10 นะ จะเอาสีเหลืองลงก่อนแล้วก็ตามด้วยสีนี้นะคะ คือจริงๆทุกคนก็คงเห็นแล้วแหละว่ามันเทาเนาะ แล้วก็อยากลองให้ดูไง <laughs> ว่าถ้าเกิดว่าข้างที่ลงคอนซีลเลอร์แล้วมันจะดูแบบเนียนกว่าหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เป็นคราบไหม ลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใต้ตาก็จะดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะ เราก็จะมา ตามด้วย cushion กัน ขอกลับด้านดีกว่าเพราะว่า เขาให้ cushion มาน้อยอ่ะ โอ้โห <laughs> อยู่ด้านนี้หมดเลย เดี๋ยวขอกลับด้านหน่อย นี่นะคะหลังจากที่ลงทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเห็นนะว่าข้างนี้ใต้ตาดูแบบว่าไม่ได้แบบว่าคล้ำเท่าข้างนี้นะคะ แล้วพอลิใช้ cushion เกลี่ยทับไปเนี่ยไม่เป็นคราบเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ cushion ของ Odbo อะลิรู้สึกว่าเนื้อ cushion ของ Sivanna ทำได้ดีกว่าของ Odbo นะ เพราะว่าเนื้อมันจะเกลี่ยง่ายกว่า แล้วก็ไม่เหนียวนะคะ อันนี้คือสัมผัสที่ได้คือมันไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหน้าเลยอะ่ะเขาไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายนะ แต่ว่าเนื้อ cushion เนี่ยทาง่ายนะ เวลาทาแล้วคือเนี่ย สามารถแบบตบตบตบแล้วก็เกลี่ยทาง่ายดีอะ่ะ มันไม่ได้เหนียวเหนอะนะคะ รู้สึกว่า cushion ของ Sivanna ทำโทนสีได้แบบว่าดีกว่าของ Odbo นะ ของ Odbo มันจะแบบดูแบบเห็นเลยว่าเทาอ่ะ แต่อันนี้คือยังรู้สึกว่ามันยังแบบเหลืองๆกว่านะ แล้วก็ดูแบบเหมือนเป็นคนหน้าสว่างโทนเหลืองอ่ะ เฮ้ย ซึ่งแบบ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะคะ จะให้รอดดีไหมเนี่ย เพราะว่าของจริงหน้าแบบมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนี่ย ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่า cushion ของ Sivanna อันนี้นะคะสำหรับผิวลิกนะลิกให้ไม่รอดนะคะ แต่ยังรู้สึกว่ามันไม่ถึงกับขั้นเทาอ่ะ มันดูเป็นโทนสีที่สว่างกว่าเท่านั้นเองนะเห็นไหม มันก็แบบดูสว่างกว่าผิวแบบประมาณ3เฉดได้นะคะ ก็คิดว่าถ้าใครที่มีผิวแบบว่าเป็นโทนผิวน้ำผึ้งอะไรเงี้ยไม่ได้ขาวมากไม่ได้เข้มมากอะไรเงี้ยคิดว่าน่าใช้ได้แล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวมากมายคือถ้าแบบว่ามีสิวชัดเจนมีรอยดำมีปัญหาผิวต่างๆอ่ะอันนี้ก็ไม่อยู่นะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างบางแต่ว่าลิชอบที่มันเกลี่ยง่ายแล้วก็ให้ความรู้สึกไม่เหนียวเหนอะแต่อย่างที่บอกไปว่ากลิ่นน้ำหอมแรงมากนะคะ คิดว่าถ้าใครผิวหน้าบอบบางแพ้ง่าย แพ้พวกน้ำหอมอ่ะก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะหรือว่ามีคำถามอะไรสงสัยอะไรเนี่ยคุยกันได้เพิ่มเติมทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะชื่อเดียวกันเลยชื่อว่า Licktga นะคะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ cushion ของ Sivanna นี้นะคะรบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ